ในคลิปนี้ครับผมจะเตรียมจุดเหินรถขึ้นป้ายโฆษณาที่มีระดับความยากในการเหินขึ้นไปอยู่ทั้งหมดห้าจุดเอาไปใช้หนีตำรวจที่ไล่จับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุดเหินขึ้นป้ายโฆษณาที่ผมเตรียมมาทั้งหมดจะไปใช้หนีตำรวจได้หรือเปล่ามึงเห็นป้ายโฆษณาแบบนี้ป้ามันจะอยู่ทั่วแมปใช่ไหมอ่าตอนนี้กูได้เตรียมมาทั้งหมดห้าจุด
เห็น
ห้าจุดที่แบบว่าสามารถเหินแล้วก็เราไปติดอยู่บนป้ายได้คือตอนนี้กูจะแบบว่าเหินไปติดบนป้ายเพื่อนคือตำรวจอ่ะมันยิงยางกูได้อยู่แล้วแต่คือการที่มันจะจับกูมันก็ต้องเหินมามาจุดที่แบบกูอยู่แล้วก็ชนกูลงไปให้ได้
มันต้องชนมึงให้ลงเออ
ใช่ใช่อันนี้แหละที่กูจะเอามาหนีตำรวจมันจะมีทั้งหมดห้าจุดใช่ไหมจุดนี้จุดนี้จะเป็นจุดเดียวๆจะเป็นจุดจุดที่ห้าเพื่อนกูบอกเลยว่ากูฝึกมาเยอะไม่มีพลาดมึงดูเป็นไง
เย็ด
เป็นไง
เย็ด
ก็คือกูจะเหินมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วกูก็อยู่แบบนี้แหละเพื่อนกูจะให้ตำรวจมันยิงยางมันมันมันอาจจะยิงยางได้แหละแต่การที่มึงจะมันจะจับกูได้มันก็ต้องแบบเหินมาแบบกูแล้วก็ชนกูตกลงไปมึงเข้าใจปะอ่าอันนี้จุดที่ห้าใช่ไหมจุดที่ห้าคือถ้าเราพลาดมันมันวนเป็นวงกลมได้เรื่อยๆเพื่อนตรงเนี้ยแต่มันจะทำได้แค่จุดเดียวนะแล้วก็จุดที่เหลือมันจะเป็นจุดหนึ่งถึงสี่มันจะสามารถแบบว่าขับหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ได้ถ้ามึงพลาดจุดไหนอ่ะมึงเข้าใจปะอ่าเพื่อนอันเนี้ยเป็นจุดที่หนึ่งเพื่อนมึงจำไปปะจุดไอคลิปนั้นอ่ะที่เราที่เราเคยทำไปอ่ะ
เออจำได้
เออคลิปนั้นอ่ะเรายังทำไม่ได้กูก็เลยจะเอาจุดนี้อันนี้คือเสาที่หนึ่งใช่ไหมปุ๊บพอเราพลาดใช่ปะอ่าเดี๋ยวกูจะวนไปต่อไปจุดที่สองป้ายที่สองเห็นป้ายตำรวจตรงนี้ปะอ่าข้างบนหัวเรานี้อันนี้เป็นป้ายที่สองนะแล้วก็ต่อไปป้ายที่สามป้ายที่สามก็จะอยู่ตรงนี้ป้ายเนี้ยกูว่าจะเป็นจุดที่ยากที่สุดละเห็นป้ายไกลๆนู่นป้ายมันจะมีหนึ่งกับสองอ่ะอันสองไกลๆนู่นเห็นปะอันเนี้ยเป็นจุดที่ยากที่สุดละเพราะว่ามึงมึงดูตรงนี้เพื่อนมึงดูมุมเหินมันไปยังมึงเห็นปะมันจะมีทั้งเสาทั้งต้นไม้บังมึงอยู่อ่ะมึงต้องลอดช่องตรงนี้ไปอ่ะได้ได้มันได้อยู่กูเท่าที่กูฝึกมามันมันได้อยู่แต่มันยากมากจุดเนี้ยแล้วก็จุดต่อไปจุดที่สี่ป้ายที่สี่จะอยู่ตรงนี้มึงเห็นป้ายตรงนี้ไหมป้ายแดง
เออ ไปชิบหาย เออมันจะได้เหรอวะ ไอ้แดงๆเหรอ
อ่าตรงเนี้ยมันจะมีหลายป้ายแต่กูจะเอาป้ายป้ายสุดท้ายเพราะว่ากูจะไม่ต้องผ่อนความเร็วไงมึงเข้าใจปะกูจะมาเต็ม speed แล้วก็มันจะไปอยู่ตรงป้ายนั้นพอดีเป๊ะเลยเว้ยทั้งหมดห้าจุดนะเดี๋ยวกูจะเอาจุดที่ห้าก่อนละกันเพื่อนเพราะว่ามันอยู่เดี่ยวๆเฮ้ยเพื่อนมาไอ้เหี้ยคันหนึ่งคนหนึ่งรถนี้เฮ้ยรถนี้ไม่เคยเจอว่ะเพื่อน
อ๋อ เออว่ะ ไม่เคยเจอแล้วเนี่ยไอ้รถ
ไม่รู้ว่าแรงหรือไม่แรงเนี่ยตอนเนี้ยแต่ไม่เป็นไรกูต้องขับไกลหน่อยนะกูจะไปจุดที่ห้าก่อนนะ
โอเค
กูจะวนแต่จุดห้าก่อนนะถ้าไม่ถ้าพลาดปุ๊บแล้วก็เอาเรื่อยๆมา
อุ๊บจังหวะนี้ยังไง
โอ้โหเหี้ยแรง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 ขออีกรอบวนอีกรอบกูต้อง
โอ้แรง โอ้โห เน้นเลย
สมาธิหน่อยต้องตั้งตั้งใจหน่อยอีกรอบนึงปุ๊บโอ้ยไม่ถึงไอ้เหี้ยกูผ่อนไวไปอีกรอบนึง
เอาเลย ไม่เป็นไรตำรวจเสียหลัก
ตำรวจแรงเหรอ
ติดต้นไม้ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยตำรวจคงงงตอนเนี้ยมึงวนเหี้ยอะไรตรงนี้วะ
ตามตาม สวยเบายัง
มารอบนี้แหละรอบนี้ตะเลิดหรือเปล่า หุย หุยไอ้เหี้ยมันหลุดมันหลุด
เจริญไหม โอ
เออมันต้กลงมาอียิงยางกูไม่โดนกูได้วนต่อยิงยางกูไม่โดนขออีกรอบนึงมาอีกรอบ
อุ้ย เกือบ ไป
หุยมาจังหวะนี้แหละหุยตรงกลางโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
สวย อุ้ย โอ้โหตำรวจจะติดแทนนี่
<laughs> เอาต่อ มันมีพูดอะไรป่าวะไม่มีพูดใช่ป่ะมาคนเดียวนี่
ไม่ไม่ไม่
โอเคกูเอาต่อเรื่อยๆรอบที่เท่าไหร่วะหกป่าวะ เฮ้ยรถมีเป๋รถกูมีเป๋
ใจเย็นๆคำดาวเพื่อน สวยจังหวะนี้แหละชะลอได้
มา รอบนี้ โอ้ยสัตว์
กด ดับเบิลยู เลงไปอ่ะ
เหมือนกูกวนตีนตำรวจอะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเอาดิ
ตำรวจก็เหินเล่นกับมึงเลยเหี้ยโห
มันจะมีเออไอ้เหี้ย
เหินกันเป็นเพื่อนเลยสัตว์
มันพยายามจะยิงยางกูให้ได้
มันเสียหลักมันเสียหลัก
ฮึบ โอ้โหไอ้สัตว์วนไปสิบรอบเลยมั้งมันเจอกูอยู่ปะ
มันมันไม่เหินมันตามมาอยู่ตามอยู่ เฮ้ยเย้
<laughs> ไอ้เหี้ยพยายามจะดักเออมึงดูดิมึงมึงว่ารอบนี้กูไปมันจะดักปะมันจะดักไหม
จะดักยิงยางไอ้เหี้ย ไม่ดักไม่ดักไม่ดัก
เฮ้ยไม่ดักว่ะเหี้ยขับตามไม่ดักขับตามงี้ก็โอเค สวยดิรอบนี้
ช้าหน่อยเพื่อน
รอบนี้สวยดิ รอบนี้สวยดิเพื่อนมา
สวย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกอย่าตกอย่าตก
โอ้ โอ้โหเสียยางอะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตำรวจ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนตำรวจยิงกูไม่โดน
เอ้ยไม่ยิงเอ้ยยิงไม่โดน รถดีดเป็นม้าเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย กูว่าตอนนี้มันน่าจะรู้แหละว่ากูจะทำอะไรเพื่อนไอ้คนเนี้ย
โคตรโมโหจัดอะตอนเนี้ยมันกดคันเร่งไม่พักเลยเฮียรถมันเสียหลักไม่พักเลยเนี่ย
เฮ้ยตะเลิดหรือเปล่าคันนี้ ปึ๊กโอ้โหเหี้ยเฮ้ยแล้วตำรวจไปไหนอะ
เลิกแล้วเพื่อนมันเลิกตามมึงแล้ว
มันเลิกตามกูเหรอไอ้เหี้ยกูวนกี่รอบเนี่ย
โคตรหลายรอบอะเป็นสิบรอบ
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอ test อีกรอบนึงคือเวลาตำรวจมาแม่งแม่งคนละเรื่องกับเวลาซ้อมไหวสัตว์ขออีกรอบกูขออีกรอบสิงสนามซ้อมไอ้สัตว์ ปึ๊บ
กูบอกมึงแล้ว
เมื่อกี้มันได้แล้วนะแต่มันตะเลิดอ่ะเอาเหี้ยที่อยู่ตรงกลางเลยเพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ยมึงดูดิพอไม่มีตำรวจแม่งโคตรง่ายอ่ะเพื่อนกูว่านะเพื่อนเราเราเปลี่ยนไปหนึ่งถึงสี่ก่อนไหมกูว่าจุดที่ห้ามันแปลกๆละกูว่าเดี๋ยวแม่งไม่ได้ยาวไอ้เหี้ย
เออเออ
คันเดิมปะไอ้เหี้ยคันเดิมปะเนี่ย
ใช่เลยเฮียคันเดิมคันเดิมเฮ้ยมันบอกอะไรวะ
พี่ชาย
ครับไปไงครับ
โอ้พี่ก็วนเยอะเกินบางทีอ่ะ
<laughs> มันบอกว่า
<laughs> พี่ก็วนเยอะเกินบางที
เมาหัวแล้วเนี่ย
นี่ไงผมพาตำรวจขับรถเล่นไง
โอ้ผมเมาหัวพี่
<laughs> มาจุดที่หนึ่งจุดตรงนี้ หุ้ยองศามาดีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเหี้ยแรงไปแต่ได้นะองศาแบบได้นะมันมาป่ะมันมาป่ะ
โอ้โห เฮีย อยู่ข้างล่างอยู่หน้าโรงขยะ
มันอยู่ไหนอะเพื่อนมันอยู่ไหนอะมันเห็นกูยัง
หน้าโรงขยะหน้าโรงขยะ กำลังขับไปตรงเออ
<laughs> มันตามกูยัง
ตามอยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยได้ปะ อุ้ยแรงไปไอ้เหี้ยตะเลิดออกมายิงกูยังไม่โดนยิงกูไม่โดนกูไปต่อไอ้เหี้ย
อุ้ยแรงไปโอ้ยโอ้โหมันจะยิง ไอ้เหี้ย
ยิงกูไม่เดิน
สวย
ไปต่อจุดสามไอ้เหี้ยมายังมายัง มาแล้วมาแล้วคนนี้แม่งตามสุดด้วยไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
คนนี้แม่งตามสุดจุดนี้แม่งยากด้วยไอ้เหี้ยอุ้ยได้ได้ ถึงปะโอ้โหเหี้ยความแรงไม่พอแต่แม่งเป๊ะแล้วเพื่อน
โอ้โห เกือบแล้ว
องศาแม่งเป๊ะเลย
ตำรวจคว่ำอยู่ข้างสะพานเนี่ยมันติดตำรวจรถติด
ทะลุช่องด้วย ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
ตำรวจรถติดไอ้ตรงเลนไอ้ตรงที่อะไรวะกูบอกมึงยังไงดีวะตรงที่ปูนปูนปูนใหญ่ๆอ่ะตรงปูนใหญ่ๆอ่ะเพื่อน
เอ้าเหี้ย อ๋อเนี่ยนะ <laughs>
มึงเห็นยัง
เออ โอ้ยตำรวจรถเป็นไรอ่ะ
<laughs> เอามันควักปืนเลยจี
เฮ้ยอย่าโวยยิงยางกูแล้วเนี่ยโอ้อะไรอ่ะมันไปไหนอ่ะ
อ๋อ นี่ไง
ชุบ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  มา
<laughs>
ย่าจุดที่สี่เลยมา ถ้าถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราหลุดก่อนเดี๋ยวเราหลุดก่อน reset ใหม่ ถ้าไม่ได้เราจะ
เออ
reset ได้ไหม ไอจุดนี้ต้องมาแบบเต็ม speed โอ้โหเฮีย
ไม่ไม่ตก
ความแรงแม่งพอดีเลยนะเนี่ยแต่แม่ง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 ไม่อันนี้ว่ะองศาแม่งไม่เป๊ะ
เฮ้ยโอ้โหตำรวจเป๊ะว่ะเย
ไอ้เหี้ยยิงกูไม่โดนอีกละ
้
<laughs> เฮ้ยมันยิงกูไม่โดนเฮ้ยอย่างงี้กูเล่นเล่นต่อได้ป่ะว่าอีกรอบได้ไหมกูพานวนอีกรอบดิไอ้เหี้ยตำรวจคนนี้เขาขยันไล่กูด้วยนะเฮ้ยไอ้เหี้ยด่ากูเหรอ
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยเขายิงกูไม่โดนเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> มากูจะตั้งลำจุดสอง
เขาพลาดเอง
ปึ๊บ
สวย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งความแรงไม่มีอะดิรถกูแม่งความความพังแม่งแบบลดลงแม่งแรงไม่พอว่ะ ถ้างั้นกูชาร์จไปจุดนู่นเลยแล้วกันกูจะเหินไปแรงๆ
อ๋อโอเค
อุ้ยมา
เย็ด
ดูดิว่าความแรงจะพอไหมถ้าไม่พอนี้พอเลยเราเราจะไม่ฝืนเพื่อน
โอเค
พอปะ เฮ้ยเฮ้ยได้ปะได้ดิได้ดิเพื่อน เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้ได้
เออสวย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 
<laughs> แค่นี้กูแค่สลับไปอยู่ฝั่งนู้นไม่ให้มันยิงกูได้แค่นั้นแหละ
เอาละ
คราวนี้กูก็นั่งดูมันละ
ก็ตำรวจ วอลแล้วเรียกกำลังเสริมแล้วเพื่อน
แล้วคนนี้ตามสุด เรียกกำลังเสริมบอก
เออมีการถือวอลเกิดขึ้น
เปิด <laughs> หนึ่งยางไอ้กูเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวกูไหลวะถ้ายางในแตกกูไหลบ้างว่า
<laughs> ไม่ไหลไม่ไหลนี่ไงกำลังเสริมอะ
เข้าไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเหินมา
มันคุยอะไรกันอ่ะ
มันบอกว่าเฝ้าไว้เลยเดี๋ยวผมเหินเอง <laughs>
เย้
โคตรตึงเหินเอง
เอาเดี๋ยวกูลอยเนี่ยมันเหินมายังเย้แต่เหี้ยเฮ้ยกูสลับที่นั่งก่อนเดี๋ยวมันยิงตัวกูได้กูอยู่อย่างเงี้ยกูกลัวอย่างเดียวถ้ามันยิงตัวกูโดนนี่คือเรียบร้อยอ่ะกูกูโดนจับแน่อ่ะกูโดนจับแน่อ่ะ
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว ถึงกระเป๋าถึงกระเป๋า
มาได้หรือเปล่า ไม่ได้
ไม่ได้
มึงมึงนับไว้นะตำรวจคนนี้ทำกี่รอบละสามรอบใช่ไหมสามแล้วนะมึงดูว่ากี่รอบจะทำแบบมายิงกูได้เนี่ยมันอาจจะชนกูก็ได้นะเหี้ยใครจะรู้อ่ะเดี๋ยวดูดิ
สามรอบสามรอบแล้ว เออ มาอีกรอบแล้วเพื่อน
รอบที่สี่เฮ้ยรอบที่สี่มีทรง มีทรงแต่ก็ไปนู่น
เลยไปนิด
<laughs> มารอบที่ห้าใช่ป่ะรอบที่ห้ารอบที่ห้าโอ้โหไม่ถึงแรงไม่ถึงละเริ่มแผ่วเริ่มแผ่ว
มันบอกให้มึงลงเหรอ เออ ไอไอคนร้อนเริ่มหัวร้อนกูบอกเลย
<laughs> อันนี้รอบที่หกนะมาหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วรอบที่หกมาแล้วอุ้ย
รอบที่หก เอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มดัดองศาได้เฮ้ยมีทรงนะเนี่ยไอ้เหี้ยอุ้ย
มีทรงว่ะ
อันนี้แม่งอันนี้ได้นะจริงๆฮะมันแบบมาตรงเหมือนได้นะแบบมาเป๊ะกูอ่ะไอ้เหี้ยเอาล่ะเอาว่ะตำรวจเริ่มเริ่มวันนี้ว่ะเริ่มว่ะ
เออ อุ้ยเอาแล้วแหละ อุ้ยรอบนี้มีทรง
เฮ้ยมันจะบั๊มกูเลยดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยรอบที่เจ็ด
รอบนี้มีทรง
เฮ้ย มีทรง
อุ้ย
โอ้ย เกือบเอาว่ะไอ้เหี้ยตำรวจมีความพยายามรอบที่เจ็ดของตำรวจใช่ป่ะเจ็ดใช่ป่ะกูลืมแล้วเนี่ย
เออ รอบนี้ เจ็ดหรือแปดไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่เจ็ดก็แปดอะแต่คือก็รู้ว่าเยอะแล้วเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหมือนจะมีทรงรอบนี้ไม่ได้เนี่ยมุมเดิมเลยอะข้างล่างแม่งหลับแล้วมั้งไหนไอ้เหี้ยแม่งจอดนิ่งกิ๊บเลยไอ้เหี้ย
เอออุ้ยโอ้โห ออกไปออกห่างไกล ดูดิ เริ่มท้อ
เฮ้ยเริ่มท้อไอ้เหี้ย
เนี่ยมีการจอดแวะยิงยางไว้ก่อน เปลี่ยนคนเหินเหรอเฮ้ยเปลี่ยนว่ะ
ใช่หรอเปลี่ยนคนหื่นหรอมาว่ะเฮ้ยคนนี้มีทรงนะเนี่ยเพื่อนทับหัวกันเองปะเนี่ย
เปลี่ยนคนเหินว่ะ เออมีทรง
ทับหัวกันเองปะเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยเกือบโดนกูเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
เอา
อุ้ยอะไรอ่ะ
ประชาชนมาไอ้เหี้ย
ประชาชนมาดู <laughs> ประชาชนว่าไง
ไอ้เหี้ย กูกูเห็นตำรวจมันชี้ตำรวจมันน่าจะบอกว่ากำลังจับโจรข้างบนอยู่แน่เลยเนี่ย แล้วกูไม่พูดเลยด้วยกูอยู่นิ่งๆเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย แรงไม่ถึง แรงไม่ถึงไอ้เหี้ย
ได้แค่เสียวได้แค่หวาดเสียวนิดนึงหวาดเสียวนิดนึงอุ้ยตำรวจมาเพิ่มหรอ
ไอ้เหี้ยเออ
ตำรวจสิบคนอยู่กับกูสามคนไหนเหี้ยเฮ้ยไม่ใช่สามคนเนี่ยคนนั้นแม่งนั่งสองมาด้วยเหี้ยสี่คนอะอยู่กับกูอะตอนเนี้ยอะ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินตำรวจเขาพูดเขาไม่ได้พูดเลยด้วยตอนเนี้ยพูดป่าวะกูไม่ได้ยินว่าอยู่สูงอะ
เออ อุ้ย จีอุ้ย จี อุ้ย
ไอ้เหี้ยหวาดเสียวจัดไอ้เหี้ย
เหี้ย อีกนิดเดียว
เอาว่ะเพื่อนตำรวจมันไปเหินกันสองคนแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ยมันจะจับกูให้ได้เลย
ชิบหายละ อุ้ย จีมีลายมีทรงอีกแล้วอุ้ยโอ้โหไม่ถึงไม่ถึง
เหี้ย รอบนี้โอ้ยความแรงไม่พอเริ่มว่ะเริ่มว่าเสียวแล้วว่ะตอนนี้เฮ้ยมาเพิ่มอีกเนี่ยเพื่อนตัวเนี้ยมาเพิ่มเยอะละตำรวจมาเยอะแล้ว
ไอชื้นไป เอา เอาดี
เออ
หวานหวานๆพี่ตอนเนี้ย
ดูเลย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 
มาแล้วไอ้จี
เฮ้ยไอ้
น้องดูเลยน้องดู
ดอนนี้โดน
เหี้ยกูว่า
เลยน้อง
เฮีย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเออ
มันชนกูโดนมันชนกูโดนแต่กูติดข้างในกูยิ่งแน่นกว่าเดิมเพื่อน
ไม่ลง เออเออเออ
แขนพี่บอกว่ามันติดเหรอ
ผม
เออ
มันบอกว่าติดไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้คันที่ชนเนี่ยกูสเปคพอดีเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมันชนกูไม่โคตรเป๊ะแต่คือแบบมันดันกูเข้าไปแบบลงล็อกแบบแน่นเลยอะตอนนี้คือกูแน่นแล้วอ่ะกูเป็นหนึ่งเดียวกับป้ายโฆษณาแล้วเนี่ย
มันดันเข้าไปแน่นกว่าเดิมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูกีกูคิดว่าแม่งกูจะหล่นแล้วชนกูเอาอ่ะ
ดูรอรอดูเลยรอดูเลยรอดูเลย
เออ
คือตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราดูเลยไอ้จีเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยเหี้ยคนนี้มีทรงว่ะคนนี้แม่งทรงได้ว่ะมึงสเปซจอคนนี้อยู่หรอ
เออ เออ ใช่ใช่
ใครพยายาม ไอ้ <laughs> ไอ้คันเขียวกูเห็นไม่เหินไม่ถึงกูสักรอบคันเขียวรถไม่ไม่แรงหรออุ้ยเหี้ยมีมาเพิ่มอีกคันหนึ่งเพื่อนหนึ่งสองสามคันเขียวเมื่อกี้สี่คันอยู่กับกูเคสเดียวอุ้ยเหี้ยไม่ไม่ได้มาแค่แบบคันละคนนะเว้ยคือตำรวจเขามาแบบบางคันสองคนอะอยู่อย่างนานเลยเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าอย่ายากมาก เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ธรรมดาโอ้ไปไหน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงดูตำรวจโพสทวิตดิขอละครับนะมึงเห็นเปล่าเพื่อนขอละครับนะมึงดูทวิตอุ้ยไม่โดนเนี่ยมึงเปิดทวิตดูแล้วมึงดู
ไหนวะ เออเออ
ขอละครับ แต่กูไม่ลงกูลงกูหนียังไงล่ะยางกูแตกสี่อ่ะ
กูอยู่ยันเช้าไอ้ ตะวันจะขึ้นแล้ว
เออไอ้เหี้ยตะวันจะขึ้นแล้วเนี่ยแต่เช้าเนี่ยกูอยู่ยันว่างอ่ะมึงคิดว่าไงวะเฮ้ย อุ้ยหวาเสียวได้แค่หวาเสียว
เฮ้ยได้ลุ้น
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ต้องไปจุดอื่นแล้วมั้งจุดนี้กูว่าน่าจะจบคลิปแล้วแหละ
เออ
คือตอนเนี้ยคันที่จอดดักกูเพื่อนเขาเขาเขาไม่ไม่ไม่ดักแล้วเนี่ยเขาไปเหินกันหมดเลยว่าไอ้เหี้ย คือตอนนี้น่าจะรู้แล้วแหละว่ากูไม่ลงอ่ะกูอยู่ได้ยันรีประเทศนู่นอ่ะกูพูดเลย
หลอกเหินตั้งนานแล้วมาอีกทีหายนี่นี่ฮาเลยนะ
เออถ้าถ้ากูถ้าเหลือกแต่รถอ่ะแล้วกูหายไปว่าตำรวจมันมีวะ กูกูถ่ายทวิตได้ปะวะ
เกียนเกียน มันยังซ้อมเหินกันหนักเลยเนี่ย
กูกูโพสแบบอันนี้ตำรวจเฮ้ย
มาเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ปะเนี่ยกูกดทวิตอยู่
อุ้ย อุ้ย
เหี้ยสิค่ะตำรวจมาได้แล้วแต่มันขับลงไปเอง
เอออะไรของมันวะ
ไอ้เหี้ยกูกำลังโพสทวิตบอกว่าได้แล้วโทรบอกด้วยไอ้เหี้ยแล้วมันได้พอดีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่เห็นจังหวะที่มันเหินได้เฮ้ยแต่แต่คือกูติดแน่นกับอันนี้เลยว่ะเพื่อนกูติดแน่นกับป้ายจัดอะกูถึงบอกไงว่ากูเป็นหนึ่งเดียวกับป้ายโฆษณา
เออ เออ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกูโพสก่อนกูโพสก่อนได้แล้วบอกโทรบอกด้วยเดี๋ยวใหม่แล้วไม่ใช่ว่าได้พอดีนะกูพิมพ์ไว้แล้ว
ขออนุญาตดูแท็กเลย
<laughs> ได้แล้วโทรบอกด้วย
เออแล้วเธอบอกด้วยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันให้มันอดข้าวจะตายหาไปปล่อยมัน
อ๋อแต่กูมีกระจกอยู่ไอ้เหี้ย
ปล่อยให้มันอดข้าวจะตายห่าไป
ตายไป ก็ปล่อยเขาไป
เอาดิกูกับตำรวจเนี่ยใครจะเหนื่อยใครจะอันนี้ก่อนกัน
ไอเทคมาอีกแล้วเพื่อน
นี่สเปซคนไหนเนี่ยเพื่อนเฮ้ย
ไอเทคไอเทค
เอ้ยมาว่ะไอ้คันนี้แม่ง
เอ้ย
เย็ดไอ้เหี้ยแต่กูไม่ขยับกูเป็นหนึ่งเดียวกับป้ายโฆษณากูไม่ขยับเลยเลยอะเวลามันชนนะเพื่อน
เออ
เฮ้ยแต่แท็กแม่งแท็กเอาเรื่องนะเนี่ยเพื่อน
เออลายมันเป๊ะทุกรอบวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเอาว่ะ กูว่าละกูเริ่มกูเริ่มอันนี้แหละไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้วไอ้เหี้ยตำรวจอยู่นี่หมด
อุ้ย อุ้ยไอเทคมาอีกแล้ว
เฮ้ย โอ้
อุ้ย
ย
ไอ้นี่
กูได้ยินมันพูดด้วยเฮ้ออะไรสักอย่างนี่แหละ
เออเออ
เขาจะคุยกับกูวะแต่ไม่ได้ยินเว้ยตำรวจไม่ได้ยินกูไม่ได้ยิน มันอยู่ไกล หรือว่าเขามาเช็คกูว่ามีคนอยู่ปะวะเฮ้ยตำรวจตำรวจน่ะมีคนจกสายไฟนั่นน่ะเขาไม่ไปจับอ่ะนะตอนน่ะมัวแต่เหินจับกูเนี่ยตรงนั้นจกสายไฟใกล้ๆเลยอะไรตำรวจ
ก็เนี่ยเขาโพสต์ทวิตถามตำรวจอยู่ไหน
ใช่หรอ
เออ
ไหนดูดิ
ดูในทวิตดิ
ตำรวจอยู่ไหน ไอ้เหี้ย ตำรวจอยู่กับกูหมด
ทุกคนเขาถามหาตำรวจหมดแล้วตอนนี้
คนจกสายไฟแม่งขับมาหาตำรวจแล้วเนี่ยขับงงไอ้เหี้ยตำรวจทำอะไรตรงนี้ <laughs> ตำรวจครับคุณตำรวจครับตำรวจครับได้ยินไหม
โอ้พี่ลงเถอะพี่ไม่ไหวแล้วพี่
ไม่ยินหรอ
พี่เออโหลพี่ลงเถอะพี่ไม่ไหวแล้วพี่
เอ้ยกูได้ยินกูได้ยินกูได้ยินพี่ไม่ไหวแล้วพี่
ครับ พี่ครับลงเถอะพี่
เนี่ยบอกมาดิ
ลงกูก็โดนจับดิเหี้ยกูจะลงทำไมเนี่ยยางกูสี่เส้นเนี่ยกูแตกหมดแล้วนี่
ลงเถอะครับ ลงเถอะพี่เอ้ย
ลงเถอะพี่เอ้ย มึงมึงโพสต์ทวิตดิขอเจรจาครับคุณตำรวจอ่ะ
กูโพสต์ทวิตละกันอย่างนั้นอ่ะให้เทคสองผมจะลงเอาเป้าตำรวจ <laughs> รู้แล้วตอบด้วย
กำลังอ่านกำลังอ่านไอ้คนเฝ้าอ่านแล้วพี่ลงมาได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ยพี่ลงมาได้ไหมครับ <laughs> ลงไปต้องให้เทคสองนะ
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้แล้วครับอ่ะก็งั้นกูก็ไม่ลงงั้นกูไม่ลงอ่ะงั้นเราอยู่ข้างบนนะ
จะมืดแล้วเนี่ยมึงดูดิ
ไอ้เหี้ย กูอยู่กับตำรวจเอ้ยตำรวจไอ้เหี้ยกูเริ่มแบบอันนี้แล้วเนี่ยกูอยู่กับตำรวจตำรวจตั้งแต่นะตั้งแต่มืดยันเช้าจะมืดอีกรอบวะเนี่ย
เออเจรจาไม่เป็นผลครับตอนนี้เจรจาไม่เป็นผล
เจรจาไม่เป็นผลเอาดิงั้นก็เหินให้ได้แล้วกันตำรวจงอมเลยครับแบบนี้
เฮ้ย งอม
<laughs> ตำรวจได้วันไหนวะเฮ้ยวันนี้แหละ
เฮ้ย อะไร
วันนี้แต่ไม่ใช่ครั้งนี้
เออตะเลิด
เฮ้ยเขาพูดอะไรวะ
โอ้มึงดูดิ
เขาตะโกนอะไรอะลงมาอะไรอะไม่พูดอะไรสักอย่างแหละ
ไอ้จีมันไก่กับเกียร์ไก่เกียร์มึงอยู่ข้างล่างเนี่ย
แล้วมาไก่เกลี่ยดีกว่าเดี๋ยวลดเวลาให้ครึ่งนาที
ใช่หรอกูไม่ได้ยิน
เดี๋ยวนาทีหนึ่งเลยอะ
มึงฟังดิ มึงตะโกนบอกมันดิผมไม่ได้ยิน
แต่เงินแต่เงินผมขอปรับเต็มเลยฮัลโหลครับฮัลโหล
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยิน
มึงได้ยินกูไหมข้างล่างอะ
มันได้ยินได้ยินมันได้ยินมึง
ผมขอเงินปรับเต็มเลยได้ไหมแต่เวลาแต่เวลาลดให้
ให้เทคสองผมปะล่ะ
โอ้เดี๋ยวสองก็หลุดร้อยดิ
<laughs> มันบอกเทคสองหลุดร้อย แบบนี้ก็หลุดร้อยเหมือนกัน
อ้าวคุณรู้ได้ไงอาจจะแบบอยู่ยันรีเมืองคุณเข้าปะล่ะ
ยันรีเมืองคุณเข้าละ
รีเมืองคุณเข้าไหมผมผมอยู่ได้อ้าว
เอาดีอ่ะกูก็จะอยู่อ่ะกูอยู่เนี้ยอ่ะ
อ๋อผมโมโหหิวแล้วเนี่ย
กูอยากรู้เหมือนกัน
โมโหหิวแล้วเนี่ย
ตอบลงมาหน่อยอ๋อพี่ชาย
ให้ผมจำคุกเท่าไหร่ล่ะ
พี่มีของกี่อย่างดีกว่าผมลดให้เหลือแบบสิบนาทีเลยอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวกับเวลาดิผมไม่อยากมีประวัติอะดิ
โอ้ไม่อยากมีประวัติ โอเคครับ
เคครับเคครับ
เดี๋ยวผมได้เล่นแน่ครับเดี๋ยวผมลงไปเล่นกับคุณแน่ครับ
เดี๋ยวผมจะเล่นแน่
พี่ชายถ่วงเวลาแก๊งหรือเปล่าครับ
พี่ชายถ่วงเวลาแก๊ง
ห่วงอะไรเนี่ยผมรออยู่เนี่ย
เนี่ยคุณถ่วงเวลาเนี่ยตอรอ
รถผมติดผมลงไม่ได้อ่ะ
ขอกรณีพิเศษได้ไหมแบบขอตอรอทั้งสอนอ
ทั้งสอนอกับผมเคสเดียวเหรอ
ใช่
ได้เลยได้เลยอ่ะผมให้ทั้งเคสทั้งสอนอ
ใช้ฮอได้ไหมใช้ฮอได้ไหม
ฮอไม่ได้ดิ
อ้าว ใช้ฮอหิ้วอะไรพวกเนี้ย
ฮอก็จะมาจับดิ
โอ้
อ๋อหิวอะไรพวกเนี้ย
อันนี้ผมสอยตูดคุณนิดนึงคุณก็ตกแล้ว
ไอ้เหี้ย มันจะฮอมากูมึงคิดดูดิ
ผมเห็นไหมล่ะคุณก็ผวากันนะ
ไอ้เหี้ยมันจะมาชน ตายแล้วมึงไหนไอ้เหี้ยสองคนนะไอ้เหี้ย
เพื่อนก็จะเหินไอ้นี่ก็จะเจรจา
กูบอกแล้วตำรวจเจอจุดอื่นอีกปวดหัวไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยพระอาทิตย์จะขึ้นอีกรอบปะเนี่ยตอนนี้กี่โมงอ่ะตอนนี้ตีจะตีห้าแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เขาไม่ยิงกูวะ เฮ้ยคันนี้ เฮ้ยคันนี้เหมือนมีทรงเฮ้ยคันนี้
นี่ไง
เอาไงแล้วโหลดหรือเปล่าโหลดหรือเปล่าโหลดหรือเปล่ากูขยับ
เฮีย ไม่หล่นเพื่อน ป้าป้าอยู่ไปป้าป้าต้องลงป้า
<laughs> ใครใครกดลงอ่ะ
เฮ้ย มีคนกดลงมันหล่นเพื่อน
เฮ้ย ข้างบนเป็นผู้หญิงข้างบนเป็นผู้หญิงข้างบนเป็นผู้หญิงกูดันอยู่กูกดเบรกไว้กูกดเบรกไว้ตำรวจทำยังไง
เออหล่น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 โอ้
เฮ้ยมันจะได้แล้วนะมันพยายามจะลงมาแบบว่ายิงกูข้างบนด้วยแต่มันตกก่อนตอนนี้ทุกคันแม่งระดมพลแม่งเหินแล้วอ่ะเพื่อน
เออใช่ เออเห็นคันนั้นติดไงเริ่มมีไฟ
เออเริ่มมีไฟเริ่มมีทรงแล้วไงตำรวจบอกมีภาพแล้ว
อุ้ยใช้ลูกซองเลยเหรอ
ใช่โอ
เออ
ใครใครยิงไงเหี้ยเกียร์ดิ
ไอ้คนหัวโล้นใช้ลูกซองยิงเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยตำรวจบอกไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ได้ตำรวจโกงดิ
อ๋อมันจะยิงเอากระจกมึงแตกเพื่อนกระหน่ำยิงมึงจัดอ่ะเพื่อนตอนเนี้ย
เออ
มันจะเอารถมึงให้ระเบิดแล้วให้มึงตกตายไปเลย <laughs> ไม่รู้อุ้ยน่ะลูกซองอ่ะได้ยินไหม
จีจีมึงไงเนี่ย ใช่หรอ เฮ้ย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 โกงกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตำรวจตำรวจเฮ้ย
อะไรอ่ะใช้ลูกซองเลยเหรอ
เฮ้ยมันจะยิงรถกูระเบิดเหรอเฮ้ยไอ้ชิก้ามันมีความเป็นไปได้นะมึงเหี้ยมันจะฆ่ากูเลยโอ้โหตำรวจ มึงก็เกินไอ้เหี้ย
มันจะย่างมึงสด
ไอ้เหี้ยชีวิตประชาชนไม่เห็นเลยโอ้กูก็เป็นประชาชนมีชีวิตคนหนึ่งจะยิงให้รถกูระเบิดเฉยเฮ้ยตำรวจมาลูกซองยิงกูเนี่ยเฮ้ยตำรวจโกงอะเนี่ย
เฮ้ย เออกระจกมึงแตกเพื่อน
เฮ้ยกระจกกูแตกแล้วชิบหายละเฮ้ย ชิบหายละ เพื่อน ข้าวกูจะหมดกูแดกข้าวก่อนเกือบแล้วเกือบแล้วข้าวกูจะหมดเหี้ย
เกือบ
ลดความเครียดนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยกูจะลดความเครียดแล้วกูออกรถมาเพื่อน
เอาเอาเอา
เอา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 ไอ้เหี้ยชิบหายละชิบหายแล้วกูจะลดความเครียด
เอ้ยโดนยิงเอา คือรถคือรถ
ปึ๊บแหม
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนชนกูได้เฮ้ยสลับที่นั่งสลับ
เกือบ เกือบไปแล้ว เอาไงล่ะทีนี้เพื่อน
ชิบหายแล้วสมองกูจะเต็ม
ถึงจุดขายแม็ก
ชิบหายแล้วใกล้จะจุดจบของงานนี้แล้วปะวะ
เฮ้ยมันจะขี่คอกันยิงมึงว่ะ
ใช่หรอ
เออ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ยิงไม่ได้เอา
ข้างล่างเนี่ย
เชี่ยเอาดี
ขี่คอยิงนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะไปอยู่ตรงรถมันจะอยู่ตรงรถเฮ้ยมันมันมันเหมือนจะรู้มุมว่ะเพื่อนมันเอามาวางตรงจุดนะแล้วมันจะขี่คอกันแน่เลยกูว่าแล้วเพื่อน
เออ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 
กูว่าแล้วดูดิเฮ้ย
มันเล็งหัวมึงอยู่มันเล็งหัวมึงอยู่ไอ้จี
เอาดียิงหรือเปล่า
เออ
โดนไหมเอา
เออ โอ้ยไอ้จีมีสิทธิ์โดนมึงนะเว้ย
กูค้างกูหลุด กูหลุด
ฮะมึงแค้นเหรอ
กู crash กูเกม crash
เอาชิบหายละ
ไอ้เหี้ยกูเกม crash เลยเพื่อนเนี่ย
ชิบหายละเขายังไม่รู้ว่ามึงหายไป
ขึ้นไหนพี่
ใช่หรอมึงอ่านไปนะเพื่อน
เออ เฮ้ยชิบหายแล้วมีรถขึ้นได้
ใช่หรอแล้วกูหลุดไงประเด็นน่ะทำไงอ่ะ
เออมันลงรถได้ด้วย มันลงรถได้ด้วย
ใช่หรอ
เออแล้วมันมาเช็ค
เอาไอ้เหี้ยแล้ว
ที่เขาไม่อยู่บนรถแล้ว
เอีย เขาไม่อยู่บนรถแล้ว
แล้วมันแล้วมันเจ๊งหรอ